อืมเรามาถึงคลิปที่สองเนาะคลิปแรกเบิดแล้วไปถูกหาอะไรโทรศัพท์มันหลวนหรือไง อืม ต่อเลย อืมเรามาถึงคลิปที่สองเนาะคลิปแรกเบิดแล้วไปถูกหาอะไรโทรศัพท์มันหลวนหรือไง อืม ต่อเลย ร้านเดียวเด้อหมูใหญ่ คนหัวดำกำลังสวยเลย นี่นี่หนูนี่แหละ ดินแตกๆนี่แม่นบ่นะหนู ขึ้นแล้ว